สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูมาจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะคะ วันนี้เนี่ยหนูจะมาสัมภาษณ์และขอข้อมูลเกี่ยวกับในรายวิชาการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะลำดับแรกขอให้ท่านเริ่มแนะนำตัวก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ เอ่อ ชื่อทิพวรรณนะคะ นามสกุลวรมั่นคง ตำแหน่งเป็นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านค่ะ ตำบลคอกกระบือ อำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
อ่ามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ท่านมีแนวทางการปกครองตำบลคอกกระบืออย่างไรคะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องพูดถึง เอ่อ หน้าที่ความรับผิดชอบของชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ ตามชื่อตามตำแหน่งเลยก็คือเป็นการรักษาความปลอดภัยหรือว่า เอ่อ safety นะคะ ซึ่ง เอ่อ ในด้านของการบริหารจัดการตำบลคอกกระบือเนี่ยเราก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดระเบียบความปลอดภัย ความเรียบร้อยนะคะ ในชีวิตและทรัพย์สินโดย เอ่อ เป็นผู้ช่วยให้กับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองรวมไปถึง เอ่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
อืมมาคำถามที่สองนะคะ ประชาชนเนี่ยมีการดำเนินการแบบว่ามีส่วนร่วมในการปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลคอกกระบืออย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับ เอ่อ ในส่วนของประชาชนนะคะ เอ่อ ประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในเรื่องของ เอ่อ ความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ต้องการอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมคะ ซึ่งประชาชนเนี่ยเขาก็จะช่วยสอดส่องดูแลให้ความร่วมมือกับชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่ากรณี เอ่อ พบเจอสิ่งที่ไม่คาดฝัน พบเจอภัยคุกคามต่างๆ พบเจอสิ่งที่เอ่อคนที่เป็นพยานอันตรายหรือว่าเรียกง่ายๆว่าคนบ้านะคะ หรือคนที่ก่อการ เอ่อ ทุจริตก็แจ้งมายังชรบได้ โดยที่ชรบก็จะแจ้งอย่าง เอ่อ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ แล้วก็ร่วมมือกันเพื่อขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้กับหมู่บ้านของเราค่ะ
อืมขอบคุณค่ะคำถามที่สามนะคะ ท่านมีโครงการหรือว่าแนวทางในการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ เช่นพวกการศึกษาเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ต้องบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับ เอ่อ ข้อนี้เราควรส่งเสริมนะคะ ให้ชาวบ้านให้ความร่วมมือกับการรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนะคะ เอ่อ กิจกรรมที่ทางชรบคิดว่าจะจัดให้มีขึ้นโดยนำเสนอท่านนายอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ นั่นก็คือ เอ่อ เราจะจัดอบรมนะคะ เทรนนิ่ง ให้กับประชาชนเพื่อนบ้านที่สนใจในการ เอ่อ ป้องกันตัวนะคะ ด้วยมือเปล่านะคะ หรือเราเรียกกันว่า self defense นะคะ ซึ่งสามารถที่จะ เอ่อ ป้องกันตัวได้ในเบื้องต้น เวลาประชาชนเนี่ยเจอภัยคุกคามต่างๆ เจอคนร้าย เจออะไรที่มากระชากกระเป๋าหรืออะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะ เอ่อ ป้องกันในเบื้องต้นได้นะคะอย่างน้อยไม่มากก็น้อยนะคะ
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่สี่นะคะ ปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยที่พบบ่อยในการทำงานหรือการพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยคือปัญหาอะไรคะแล้วก็มีการแก้มีแนวทางการแก้ไขอย่างไรคะ
เอ่อสำหรับปัญหานะคะที่เอ่อชุดชรบของเราเนี่ยพบส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อประชาชนที่เอ่อยังไม่เข้าใจในเรื่องของ ภารกิจหรือว่าหน้าที่ของชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน อย่างเช่นเวลาเราเอ่อตั้งจุดด่านสกัดตรวจเนี่ยซึ่งเอ่อเราเป็นผู้ช่วยของเจ้าพนักงานก็คือเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เอ่อด้วยประชาชนอาจจะมองว่าอ่ะชรบก็ก็คือบุคคลที่เป็นประชาชนทั่วๆไปเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเอ่อมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจจะ เอ่อไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะคะสำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาก็คือเอ่อเราประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนโดยทั่วไปได้เข้าใจถึงตำแหน่งของชรบหรือชุดความปลอดภัยประจำหมู่บ้านนะคะว่าเอ่อเป็นตำแหน่งที่เอ่อทรงเกียรติในด้านของความช่วยเหลือเกี่ยวกับ ความปลอดภัยของประชาชนนะคะ ซึ่งทุกคนที่เป็นชรบเนี่ยเรามีใจ ที่มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือสังคมนะคะ โดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น และเราก็ไม่มีเอ่อเงินเดือน ไม่มีรายได้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราทำด้วยใจจริงๆค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะฝากบอกประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในตำบลคอกกระบือนะคะ ที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ ท่านมีอะไรที่จะฝากบอกไหมคะ
ค่ะเอ่อสำหรับสุดท้ายนะคะที่ทางดิฉันนะคะ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นชรบหรือชุดความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะ เอ่ออยากฝากถึงทุกๆคนประชาชนทุกคนว่าเอ่อหากว่าทุกคนเนี่ยได้พบเจอสิ่งที่ ก่อให้เกิดภัยร้ายต่อสังคมเนี่ยสามารถที่จะแจ้งมายังชรบประจำหมู่บ้านได้นะคะ หรือไม่ก็เอ่อติดต่อที่ กรมการปกครองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ พวกเราทุกฝ่ายเนี่ยเราร่วมมือกันเป็นพันธมิตรกัน ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหา เอ่อไม่ก่อให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมนะคะ ก็ฝากถึงประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ